โอเคครับมา
Warm welcome to the Riverside Stadium.
ครบ
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box, providing expert analysis, is Stuart Robson. And getting ready for what should be potentially thrilling action here. It's Black Cats, and they take on the Nutmegs.
Well, Derek, we can talk
สวยพี่
สวยเลย
methods, but it's now down to the players.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
And who
จาน
has the greater desire?
โอ้โหขวางทางเห็น
Game, though.
อะไรวะ
โกมันชนมันไม่ได้บอลด้วยนะ
เออโคตรโกงอ่ะ
ดูตัวนะครับ
Not the best clearance.
จะเทมานะ
Well, brilliant work to keep that one in play.
ตามตำแหน่งกัน
นี่ตัดไม่ทัน
สวย
The shot!
โอ้ยสวย
Oh, brilliant goalkeeping.
อะไรไปฟาวเฉย
โอ้ย
ระวังไอ้ตัวใหญ่เว้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยวะ
กะเอามาบอมเลย ชัด
So the corner played into the box.
สวย
ค่อยไปค่อยไป
Save from the keeper.
เฮ้ยโกแม่งออกโคตรไว
เออไม่ได้ขอด้วยนะ
ระวังล็อกนะพี่แม่งสายล็อกล็อกเร็ว
Putting his body on the line.
โอเค
ระวังตะคริวขึ้นนะ
ใช่ท่านั้นนะ
เสาสองแล้วพี่
หลังหน่อยหลังหน่อย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาติดที่โอ้
เดี๋ยวลูกเปิด
แล้วดู อิมยืนกับพี่เหมือนไม่มีประโยชน์เลยเราสองคนแม่งตัวกระเปียกเดียว
ปิดในกันนะ
And it's played into the centre.
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
สวย
หน้าเรียกเลยพี่
จ้า
สวย
โอเคสวย
สวย
สวยเลยพี่ไปเลย
Goss.
วิ่งแล้ว
เฮ้ยดูดโอ้โหไม่ถึง
Very poor ball.
เติมหน่อย
ใช่ใช่
พอได้พี่สวย
โอเคเอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน
โอเคโอเค
ถ่ายบนไปสวยสวย
เขาลงไปแล้ว
อีฟยังยืนถ้าในโน่ได้บอลอีฟยังฉีกออกริมเลยเพราะในโน่ชอบโยนตัดขวางไว้ให้
ได้ครับโอ้
And putting it back.
โทษพี่
สวยแล้ว
อีกออกมาครับกด
ใช่ฉีกออกไปริมเส้น
โอเคครับ
Sammy.
พี่ในกลางแน่นมากเลยนะพี่
ลงแววบอล
เขา
ผม
เชฟเขาดี
กลัวเกียร์จ่ายติดด้วยแหละ <laughs> กลัวไม่มีใครลองแก
And intercepted it.
พี่ลองไปแล้วกัน
Tremendous ball
โอ้โหพี่ส่งไม่ดี
Oh, but
ไม่เป็นไรพี่เอาใหม่
out at the nick of time.
ตั้งใหม่ได้ มันเตรียม
บอกสวนปุ๊บปฏิกิริยากดส่งไว้มันอัตโนมัติ
And the quality of pass needs to be a bit better.
ลูกช้า
โอเค
ครับ
สวย ไปเลยพี่ผมลองอยู่พี่ผมสวย
ฉีกนะ
พี่เอาไปเลยนะเอาไปเลย
ในคน
ยิง
สวย
สวย
สวยครับผม
เอาว่ะผีเข้าตอนแข่ง
ดีแล้วล่ะถือดี
ตอนซ้อมไม่เอาเลย
ชมเยอะเลย
ชม
จอยมันค้างเมื่อกี้
เขาหลอกเขาหลอกเอานะพี่เราคุมเกมใจเย็นนะคุมเกมละเขาจะบี้เราแล้ว
เชฟยืนตำแหน่งดีๆเขาว่ายืนดีอยู่
อย่าพยายามอย่าเทเยอะ
กลางนะพี่กลางนะ
ไม่ต้องถอยเยอะนะครับเขามีตัวปั่น
โอเค
ยืนให้หลังสูงให้หน่อย
สวย
วางโอเค
สวยขอไปพี่
สวย
ฝากก่อนตั้งดึงไว้
สวยว่ะไม่ล้ำไม่ล้ำไปเลยพี่ยาว
ไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
สวย
สวย
เดี๋ยว
สวยสวยสวย
ตัดไว้ก่อนตัดไว้ก่อน
ซ้ายหลุดโอเคพี่สวย
ปล่อยเขาไปเราคุมโซนไป
สวย
ใจเย็น
โอเค
ใจเย็นนะเสียวจริงเลย
โอเคสวย
Maya. Paul.
โอเค
Bafour.
สวยมาก
สวย
โอเค
Well, there it is. The hosts haven't had that much of the ball, but what they've done with it has been really good. And they'll be happy with the way the game is being played at the moment. They love to play on the counter-attack.
โอเคกลับยังไง
มาแล้วมาแล้ว
เสาสองครับพี่มันรอชาร์จแหละสวยครับโอ้เอาเรื่อง
กลาง
เข้ากลาง
สวยแล้วคือสวยงามไม่
สวยสวยสวยไปล้ำ
ไปได้รังสิตอ่ะสวย
ครับ
เออ
ครับ
The teams are separated by two goals now. You cannot say they don't deserve it.
โอ้ตัดสวยแล้วลูกเนี้ย
Well, here's the replay.
เอาเรื่องเลย
เมื่อกี้ก็จอยค้างไงส่งให้พี่เดียวอะเสียวอยู่กัน
There's no stopping that.
ไก่ไม่แตกเลย
เลือกตัวไก่
Well, a second goal for them here.
สวย
พี่
สวยครับสวย
มาค่อยๆนะบอลเรานะ
ไม่ได้ก็คือ
สวยงาม
Goss. Carrick.
สวยพี่
Well, the attack looks promising.
ไปแล้ว โอ้โห
Throw-in it's going to be.
ใหม่เอาใหม่พี่
อะไร
พี่ยังซื้อใหม่จริงๆนะ
ซื้อเถอะ
ก็บอกให้ส่งด่วนส่งด่วน
อยากอยู่ไงมันก็ ด่วนที่ไหนที่โคราชมันไม่มีอยู่บ้านอยู่บ้านนอก
ส่งด่วนนี่คือส่งบอลมา
And give it away.
ไอ้นี่
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขนาดเซเว่นยังมีสาขาเดียวอ่ะ
พี่
โอ้โห
โอเคสวย
พี่หลุดพี่
โอ้ไปแค่นั้นแหละครับโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กลางกลางนะ
เฮ้ยระวังฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเติมแล้ว
สวยมาก
สวยเนโน่
ช่วยงานช่วยงานโอเค
ตังไป
สวยครับ
Well, the counter chance
พี่ได้
looks very real.
โอ้
สวย
โทษทีโทษโทษโทษ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตัง
Laid into the centre.
โอ้ย
Well, in fact, a good but
ผมได้หนังโป๊ผมดู
ช่วยแบบพัก
ฮะ
เจพี่
ใครมันรบกวนสมาธิไว้นะ
สวย
สวย
ง่าย
สวย
เรดี้
โอเค
Well, the stoppage time
พอได้พี่
situation. 1 minute here.
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
Easy one to cut
จะหมดเวลาพี่ตัดสักหนึ่งนึง
เอาให้จบแบบนี้ไปเลย
พี่พี่ตัดให้
Messing around with
ปิดปีดดิ
ไอ้กราฟเดี๋ยวนะ
เออสวย
ตัดแบบไหน
And the whistle is sounded for half-time in this
ตัดที่ผมไม่อาบน้ำนะ
เวลามันขึ้นมาแหลกด้วยนะ
Away they go once more, and
ถ้าแดง
with a real
ถ้าเป็นปิงนี่เราไปตั้งเป็นตัวเลขได้เราเช็คได้ มันจะขึ้นมาโชว์ให้เราเห็นเลย
เหมือนเดิมนะพี่ สู้ๆครับ
คนละตัวไว้
ให้เขาขึ้นมานิดนึง เราคุมโซนไว้
ๆอุ้ยเหยียบได้
สวย
มันปล่อยแบบปล่อยให้ออกกดอะไรอะพี่
กด
R สอง
Just the clearance that was called for.
อุ้ยสวย
โอ้สวย
โอ้ไปไปครับไป
วิ่งคนละช่องครับเลือกคนละช่อง
Might really be able to trouble them here.
ร้องหลัง
อะไรพี่สวยสวย
Carrick.
ก็ง่ายหน่อยเดี๋ยวจอยค้างผมไปกระชากแรง
โอ้โทษไม่น่าโยน
อะไรพี่
ได้ได้ได้
ดีไว้คนหนึ่งนะ
โอเค
ผมรีไม่ได้นะผมเบรกไม่ได้นะ
โอเคโอเค
Salah.
มีซาร่าด้วย
ค้างอีกแล้ว
Ha.
วิ่งตรงแนวเลย
Could be useful.
สวย
Well, the danger is still there.
ขวา
เดียวครับโอเค
And in the
สวยมาก
end, no damage
ขอไปพี่
เข้ากลางได้นะพี่
สวย
โอเคโอเค
โอ้โห
บนบนหน่อย
ประตู
เฮ้ยลุกเลยโก
Lindegaard.
สวยพี่
สวย
เฮ้ย
สวยนะครับ
Wonderfully weighted pass.
วิ่งไว้
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงตัว
สวย
And the
โอ้โห
มึง The ball.
เมื่อกี้คิวเบรกใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องเบรกก็ได้
โอเคครับ
โอเค
Who's going to get on the end of it?
สวย
Did his job defensively.
สวยพี่
เล่นไปเล่นไป
คืนได้พี่
ลอง
ข้างหลังดีกว่าข้างหน้าแน่นมากเลย
Good looking sequence.
โอเคกรรมการแม่งเสื้อเหลืองอีก
ตุ่มนี่บ่
อุ้ย
And just wide with the header.
มีลงนะมีลงนะ
นึกว่าจะตุ่มมันไม่เข้าบอลเลยเมื่อกี้
เข้าถ้าเข้าหัวนี่เอาอะไรไม่ได้หรอก
สวย
เห็นเขาเหม่อมาดีเหมือนเขาพยายามจะขึ้นอะไร
หยุดนิ่งเลย
ไอเดียดีแล้ว
นี่สองนะสองนะมันจะเหมือนจะเตรียมสวนเปิด
ยิบดูไว้นะตรงนั้นนะ
ครับ
โอเคสวย
สวย
And it crossed the touchline, so a throw in here.
ผมตัวนี้นะผมตัวนี้นะ
โอเค
สมาธิ
ตั้งเดินหน้าไปสวย
ดี
เอาเฮีย
How can he take them on and
เป็นไรเป็นไร
บังไว้
ปล่อยไปปล่อยไป
โอเค
โอ้นอนขวางว่ะ
เสียวไปเลย
เดี๋ยวข้างหน้าเหมือนเดิม
ลองหม่งครับพี่
มีแต่ตัวตรง
ใหญ่เกินว่ะ
ติดเสาแรกไว้ด้วย
เอ็มไปกวนประตูอ่ะ
แม่งไปดันโกย
Delivering it. And the header on target, but resolute defence.
ยึกยักด้วย
เรียกเลยพี่ข้างหน้ากลัวเดินพาวเรียกว่าเสียว
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ไง
Making sure nothing came of it.
สวย
รอตัง
And back now with
สวยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
ไว้
สวย
สวยสวย
โอเคคืนได้พี่
คืนสวยเป็นใหม่ยิบได้สวย
Maya.
อิฟทางโอ้สวย
Cale. Playing with purpose and control.
โอ้สวย
สวยพี่เฮ้ยโอ้โห
ถ้ายิงได้นะเมื่อกี้ประตู
จะไปท่านี้สุดทางเลย
เอ้าชิบหายแล้ว
คิดว่าได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ลงเนี่ยไนโน่ขึ้นสูง
ดีเลยคนหนึ่งนะพี่
ตัวหลังตัวหลังระวัง
คนหนึ่ง
โอเค
โอเค
เคลียร์
Wasn't messing around with the
ผมชงพี่ผมชงพี่
สวยตามกลับตำแหน่งนะกลับตำแหน่ง
พี่ฮิวขวาไปเลยนะเดี๋ยวผมลองให้
ปล่อยเขาไปเรานำสองลูกแล้ว
ได้พี่
โอ้จัดการ
พื้นที่สุดท้ายค่อยชิดเขาเยอะ
โอ้โหจับบอลยาว
ชาร์จคนหนึ่งนะพี่
Options in the centre.
ๆโอเค
Targets available.
ได้แล้ว
สวย
เสร็จ
And he's clear his lines.
ได้
โอ้โหแรงจังวะ
คนเดียวพี่คนเดียวคนเดียว
ย้อนหลังย้อนหลัง
ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปเราคุมโซนไว้
Aubert.
ในพื้นที่เนี้ยเราต้องชิดเขาหน่อย
คน
โอเค
Well dealt with
ดีโอ้แก้ดี
จำได้พี่
สวย
ไป
เอาแม่งเลยพี่
Comes of this.
ตังบ้างครับพี่คัตแบ็ก
เฮ้ยสวย
โอเค
He's come off the keeper. And the keeper was finally
นึกว่าจะตูมเลย
Well, what a great piece of goalkeeping. Firstly the save, and then the recovery.
ได้ดิ
เอ้ย
Brilliant from him.
โอ้โหแม่ง
And intercepts again.
สวยพี่สวย
As the stats show us, the visitors have had most of the play, but most of their passing has been in deeper areas. Unless they start getting it into their front players with better quality, they'll struggle to turn this one around.
มันจะโยนละ
ห่างไปคิว
Keeper won't be complaining about that cross. Poor quality.
ขอที
สวยพี่
ผมไปรอ
ไปเลย
สวย
สวย
ตรงกลางนะครับ
คือบอลสปิน
ไม่กระดอนเหรอ ไม่งั้นได้กระดกหาพี่เทวาเลย
โอ้สวย ตามช่องมา
ก็คือสวยพี่สวยสวย
ได้
ซอยตัน
คืนได้พี่สวย
ครับ
ปากเคาะไป
โอเค
โอ้สวย
เนี่ยมัน หน่อยเลือก
พี่เคียวผมฝากด้วยเดี๋ยวผมซ้อนให้
คุมโซน
เลือกคิวดูดไปพี่เทวา
อ้าว
โอเค
รีบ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 มีคนนั่นแล้ว
คนงอน
มีคนหลุด
แบร์เพย์ไม่มีอย่างนั้นแหละ
But quick thinking defensively.
แปลเพลคืออะไรไม่รู้จัก
ปี
Ha. Cow.
อย่าให้ได้ลูกหนึ่งลูก
ดีเลยไปสวย
โอ้สวยตัน
It is to be
8-6 แล้ว
เสร็จดิเพื่อน
พี่คนหนึ่งครับพี่ ใครก็ได้
Cow.
บีบเลย
อย่าให้มันได้งาน
โอเค
เรายืนชิดไว้ก็โอเคละ ยืนชิดหันหลังให้พอแล้ว
รับแน่นๆเหมือนที่มันรับเราพี่ตอนนั้นอะ
เสียบไปเลย
And the assistant referee
ไม่รับ
เราจริงด้วยวะ
แล้วแรงแม่งกับหมดแล้วอะ
ตัวนี้ไม่มีเล่น
Just 1 minute of time added on for
ตามเขาขอเลย
Paul.
ไอ้ไนโน่เดิน
ผมบอกแล้วไม่มี